การสื่อสารภายในกับตัวเองนะ อันนี้เหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องที่อาจารย์พูดไปแล้วเนาะ เรื่องเกี่ยวกับ self อะไรนะ self awareness ใช่ไหม ให้จัดเวลาอยู่กับตัวเองค่ะ เพื่อทบทวน เพื่อเข้าหาตัวเองนะ สะท้อนตัวเอง ทำความเข้าใจความคิด ความรู้สึก คุณค่าและความเชื่อของตัวเอง นะคะ ตรงเนี้ยที่พูดถึงก็คือว่าสร้างจุดยืนให้ตัวเองชัดๆ มี mission passion goal อย่างไรนะคะ คนที่ไม่มีจุดยืนอ่ะ มันพร้อมไหลทุกเมื่อแหละ แล้วก็การเขียนบันทึกนะ journaling ทุกวันนะคะ แล้วก็มีการ positive self talk คือพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวก รวมถึงเนี่ยมีฝึกสติด้วยนะ เพื่อถอยออกมาเห็นตัวเองชัดๆนะคะ เห็นความเป็นจริงนะ เห็นความคิดที่ไม่ใช่ของตัวเอง เราจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่ามีหลายๆอย่างมันไม่ใช่ฉันน่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ป้อนเข้ามาในหัว เราจะเริ่มจับตรงนี้เจอนะทุกคน แล้วก็ให้นั่งสมาธินะ เพื่อจิตสงบนะคะ เข้าสภาวะตัวตน เข้าถึงสภาวะตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะ เริ่มนิ่ง เริ่มสงบ เริ่มเสถียรอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยมาทบทวนตัวเองนะคะ เพื่อเราสามารถที่จะมองที่มาที่ไปของทุกอย่างได้แบบไม่มีอคติ ถอดบทเรียนได้อย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เราจะได้มีโอกาสได้ทบทวนคุณค่าและความเชื่อของตัวเองด้วย อะไรใช่อะไรไม่ใช่นะ และเพื่อที่เราพร้อมปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ตามประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านเข้ามา การสื่อสารภายนอก ตามกลไกธรรมชาติ พอเรามีสติเนี่ย เราจะรู้ว่าอะไรก็ตามที่ส่งออกไปมันตีกลับมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่อาจารย์สอนน่ะ ทั้งหมดมันเลยต้องเป็น pure positive นะคะ เป็นความเป็นจริง เป็นสัจจะ ไม่เป็นเทรนด์ข่าวสารด้วย เป็นอะไรที่เป็น fact เป็นความเป็นจริง เป็น truth อย่างการสื่อสารถ้าเกิดเรามองว่าให้มันเป็น pure positive ทั้งหมดนะคะ โปร่งใส จริงใจ ตรงไปตรงมา แล้วก็เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ ไม่มีเรื่องของการตัดสิน ไม่ควบคุม ไม่หวังผลนะคะ อันนี้ก็เป็นทักษะพื้นฐานในเรื่องของการสื่อสารเนาะ เพื่อให้เกิดการเปิดใจแล้วก็ไว้วางใจในเบื้องต้น และเราก็สามารถที่จะ control ฝั่งการสื่อสารของเราเท่านั้นนะ ไม่สามารถจะไป control ฝั่งรับได้นะ เขาจะตีความอะไรมันเป็นเรื่องของเขา สิ่งที่เราสามารถ control ได้ในฝั่งการสื่อสารของเรา ก็จะเป็นเรื่องของ clarity คือความชัดเจน และให้แน่ใจว่ามี completeness ก็คือมีความครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ให้มี compassion ก็คือว่าให้มีความรักความเมตตา แล้วก็การเห็นอกเห็นใจ นะ สามส่วนเนี่ยที่เรา control ได้นะคะ สื่อสารด้วยความรักแล้วก็เคารพในตนเองแล้วก็ในทุกสรรพสิ่ง